สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ 15 ตัวนะคะ แล้วก็กุ้งเผานะคะ ตัวใหญ่ๆ เขาเรียกอะไรสตอ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะทุกคน แล้วก็ปลาหมึกนะคะปลาหมึกย่าง ก้อยเนื้อค่ะแซ่บๆน้ำจิ้มเด้อค่ะ ผักมาเป็นดงนะคะทุกคนมีสารพัดผักนะคะ มีหอมมีแตงกวา มีต้นหอมผักชี แล้วก็สลัดนะคะผักกาด น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเย็น วันสุดท้ายอะไรเย็นสุดท้ายของปีนะคะพรุ่งนี้ก็ เที่ยงคืนนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยหอยนางรมค่ะพี่น้อง กินหอยแรงดี กินหมีแรงถอยนะคะ พี่น้องมาทานด้วยกันค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเนื้อก้อยเนื้อแซ่บๆเด้อค่ะ ยังไม่ได้2 นาที <laughs> So ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมมาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Thank you FC Thank you everyone Thank you so much for watching. Bye bye สวัสดีค่ะ